ถึงเวลาปลูกผมแล้วหรือยัง อย่ารอให้แก่แล้วค่อยแก้ปัญหาผม สวัสดีครับ PJ พรศักดิ์เจียมสว่างพร CEO and Co-founder BEQ Group ครับ
สวัสดีครับ นายแพทย์ดนัยธรรมพิบาล Medical Director BEQ Hair Center ครับ
วันนี้นะครับเราอยู่กับคุณหมอดนัยธรรมพิบาลกันนะครับแล้วสำคัญมากๆเลยนะครับ
ครับ
คือถึงเวลาที่พวกคุณเนี่ยจะต้องเข้ามาปลูกผมแล้วหรือยัง อันเนี้ยเป็นคำถามที่ค้างคาใจของคนไข้หลายๆคน หรือของคนรอบๆตัว เพราะหลายๆคนนะครับ อยากจะเข้ามาปลูกแต่คนรอบข้างบอกว่ายังไม่ต้องหรอก หรือคนรอบข้างบอกว่าไปปลูกเถอะ แต่เจ้าตัวบอกว่าเฮ้ยยังไม่ล้านเลยนะ เดี๋ยวค่อยแก่กว่านี้ล้านกว่านี้แล้วค่อยมาปลูก เรามาฟังคุณหมอดนัยดีกว่าครับว่ามันใช่หรือเปล่าที่ต้องรอให้แก่ก่อนแล้วค่อยมาปลูกผม
คือมันก็จะไม่ได้ถึงกับว่าเป็นสูตรสำเร็จรูปตายตัวซะทีเดียวนะครับ
ครับผม
เพราะว่าจุดที่แต่ละคนอยากจะเข้ามาแก้ปัญหาแต่ละคนมันจะแตกต่างกันออกไป
อืม
คือถ้าเกิดเราจะรอให้แก่ก่อนแล้วคือค่อยมาปลูกมันก็อาจจะเป็นในแนวทางหนึ่งนะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีเสมอไป
อืม
นะครับ เพราะว่าปัญหาส่วนใหญ่แล้วนะครับ มันเป็นปัญหาที่พอเดินหน้าแล้วปัญหามันจะมีแต่กว้างขึ้นแต่วิธีการแก้ปัญหาที่จะมาช่วยแก้ไขปัญหา
อืม
มันยังคงที่อยู่ที่เดิม โดยเฉพาะไอ้จำนวนเส้นผมที่เราเอามาปลูกได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารอไปเรื่อยๆอ่ะแก่ละโอเค อยากปลูกผมสักที แต่ไม่มีผมให้ปลูก
อืมเพราะหลายคนนะครับคือต้องบอกว่าตอนเนี้ยปัญหามันยังมีอยู่เล็กน้อยแล้วก็อายุยังไม่เยอะ30กว่า20ปลายๆ30ต้นๆยังไม่เยอะรอให้แบบ40-50ก่อน
อ่า อืม
รอให้มันลุกลามมันเยอะก่อนทำทีเดียวจะได้คุ้ม
ครับ อืม
ซึ่งหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าการปลูกผมเนี่ยมันมีต้นทุนของมันถามคุณหมอดีกว่าครับว่าที่คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นวงกว้างๆแล้วเนี่ยแล้วต้นทุนที่เราเอามาใช้เนี่ย
อืม
มันไม่มีแล้วมันคืออะไรครับ
ก็คือ สมมุติว่าพื้นที่ปัญหามันกว้างแล้วคือพอคำนวณตัวเลขแล้วอยากได้เส้นผมสัก4,000-5,000เส้นขึ้นมา
ครับผม
แต่ผมด้านหลังอ่ะเป็นขุนช้างอ่ะมีผมอยู่1,000ให้มาปลูกแบบนี้แล้วดูสิปัญหาที่เราอยากจะแก้ไขอยากจะปลูกให้กลับมาดูเด็กเหมือนเดิมต้องใช้4-5,000เส้นแต่ต้นทุนมีอยู่1,000แล้วมันจะทำได้ไหม
อืม อา
นั่นแหละครับนั่นก็คือปัญหาของการที่รอให้ปัญหามันเดินหน้าจนสุดทางก่อนแล้วก็ค่อยมาทำการแก้ปัญหาตัวอย่างเช่นว่าปัญหามันกว้างมากๆแล้วเราอยากปลูกผมแล้วอยากได้กลับมากระชากไว้สัก20ปีแต่คือต้องการผมสัก4-5,000เส้นขึ้นมาแบบนี้ครับแต่ปรากฏว่าพอไปดูด้านหลังมีผมอยู่1,000
อา
แล้วมันจะปลูกแก้ไขปัญหาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการได้ยังไงถ้าเกิดเราปล่อยให้ปัญหามันกินพื้นที่กว้างๆไปสักขนาดนั้นนะครับซึ่ง concept ตรงนี้ครับคือจะบอกว่ามันก็เป็นมุมมองหนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับคือหมอส่วนใหญ่ที่ อยู่ในวงการปลูกผมมักแนะนำไปในแนวทางนี้เพราะว่าเขาบอกว่าอยากจะให้แค่ปลูกผมแล้วทุกอย่างจบยาไม่ต้องกินไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นืเลยก็คือคุณก็ต้องรอไปก่อนอะไรแบบนี้
อ ม ให้มันแบบปัญหาให้สุด
นะครับ สุดทางแล้วค่อยแก้
คือต้องบอกอย่างนี้ครับการปลูกผมในปัจจุบันเนี่ยหรือการรักษาหรือการทำความงามเนี่ยมันอยู่2ทางเนาะสำหรับโดยส่วนตัวนะครับคือ
อืม ครับ ใช่ฮะ
รักษาโรค
อืม
กับเพื่อความงาม
อืม
การปลูกผมก็เช่นเดียวกันนะครับมันก็จะเป็นรักษาโรคผมบางศีรษะล้านผมร่วงนะครับ
ครับ
หรือทำเพื่อความงามก็คือความมั่นใจการดูดีบุคลิกภาพที่ดีดังนั้นเนี่ยตามตำราอาจจะบอกว่าคุณต้องไปให้สุดเลยปัญหามันไปให้สุดเลย แต่อย่าลืมนะครับว่าพอไปให้สุดแล้วเนี่ยมันแก้ไขได้ไม่หมด
ใช่ครับ
แล้วพอไปให้สุดเนี่ยนั่นหมายถึงว่าอายุคุณมันก็จะมากขึ้นไปแล้วแล้วระหว่างทางอะครับคุณต้องทน
ใช่
คุณต้องอยู่กับสภาพที่หัวล้านหัวเถิก
อืม
ต้องถามตัวคุณเองครับว่าคุณอยากให้ตัวเองเนี่ย ดูแก่ดูโทรมกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันไม่อยากดูหนุ่มดูหล่อดูดีดูสวยกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือเปล่านะครับอันเนี้ยมันจะตอบได้ว่าคุณทั้งแก้ปัญหาทั้งโรคที่คุณเป็นและแก้ปัญหาเรื่องสภาวะจิตใจก็คือเสริมสร้างความมั่นใจให้ทุกๆวันนะครับ
ครับ ครับ
มีความสุขกับการส่องกระจก
อืม
มีผมดกดำมีผมขึ้นแน่นมีกรอบหน้าที่สวยผมว่าสิ่งนี้คือการดูแลในยุคปัจจุบันผู้ใหญ่หลายคนนะครับอาจจะมีทัศนคติหรือวิธีการความคิดอาจจะแตกต่างกัน
ใช่ครับ
ซึ่งขึ้นอยู่กับคุณเองครับว่าคุณอยากจะเลือกแนวทางไหนคุณหมอแนะนำไหมว่า
อืม ทุก
เริ่มต้นเนี่ยมันควรจะอายุเท่าไหร่จริงๆแล้ว
คือถ้าเอาเป็นในกรณีทั่วไปที่เป็นผมบางตามธรรมชาตินะครับ
ครับ
เอาเป็นว่า ไม่ว่าจะสังเกตด้วยตัวเองหรือคนรอบข้างเริ่มทักนั่นแหละครับปัญหามันมาแล้ว
อืม
มันอาจจะไม่มีอายุชัดเจนนะครับผมเอาเป็นว่าคือคนที่มองเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละแสดงว่ามันแตกต่างกันเกิดขึ้นมาแล้ว
เลยช่วงวัยรุ่นไปก็คือ
ใช่ถูกต้องครับ
บรรลุนิติภาวะไปให้ร่างกายมันเจริญเติบโตเต็มที่ระดับหนึ่งแล้วก็มาทำเพราะเราจะได้รู้แล้วว่าปัญหาที่คุณเป็นมันจะมีมากน้อยขนาดไหน
นะฮะ นั่นก็คือส่วนหนึ่งครับอันนี้เอาเข้าวิชาการให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับว่าผมบางตามกรรมพันธุ์และฮอร์โมนนะครับมันจะมีการพุ่งขึ้นสูงตามธรรมชาติตอนที่ผู้ชายเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์
อืม
ก็คือตอนช่วงม.3 ขึ้นม.4 ที่เสียงเริ่มแตกหนุ่มแขนขาเริ่มยาวตัวเริ่มสูงถ้าเป็นผู้หญิงก็อายุน้อยกว่านั้นตอนที่เริ่มโตวัยประจำเดือนเริ่มมานั่นก็คือฮอร์โมนเริ่มพุ่งปรี๊ดเลย
อ่า อืม ครับผม
นะครับแล้วก็ถ้า กรรมพันธุ์ใครแรงเฮี้ยน ฟ้ากำหนดมาแล้วต้องหัวล้านเครื่องได้เดินหน้าไปแล้วครับว่าหัวล้านกำลังเริ่มก้าวขาเดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วแต่คือเราจะเดินหน้าไปช้าเร็วหรือจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนนั้นยังอาจบอกได้ยาก
อืม อืม
แต่เนื่องจากว่าตัววินิจฉัยที่เราพูดกันเมื่อกี้มันมีคำว่ากรรมพันธุ์ลองกลับไปดูผู้ใหญ่ในบ้าน
อ่า
หรือคนอื่นในบ้านนะครับว่าคนที่อายุมากกว่าเราหรือคนในครอบครัวเรานั้นมีปัญหาผมบางศีรษะล้านที่มากน้อยกันกี่คนในกลุ่มคนนี้ส่วนใหญ่ล้านไปแค่ไหนเราอาจจะเดินหน้าไปเหมือนเขาเมื่อเราอายุมากขึ้นได้
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยมีตัวเปรียบเทียบครับตัวเองอาจจะไม่รู้นะครับแต่มีตัวเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ใช่ อือฮึ
พอเราเขาเรียกว่าเข้าสู่ การจะใช้คำว่าโตเต็มวัยไหมไม่ใช่เนอะ
ก็คือต้องเรียกว่าคือต้องเรียกว่าเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์
ก็คือ ไม่เจริญพันธุ์นะครับไม่ใช่
วิชาการ
โตเต็มวัย <laughs> ก็คือโอเคพร้อมแล้วแล้วรู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรแล้วโตพอแล้วนะครับแล้วถ้าคุณมีปัญหาเนี่ยมันสามารถทำได้อาจจะไม่ต้องมาปลูกผมอาจจะดูแลอย่างอื่นเพื่อให้ปัญหาคุณเนี่ยไม่เลยเถิดไปไกล
ครับ อือฮึ ถูกต้องแล้วครับ
นะครับเพราะมันไม่ได้การันตีนะครับว่าคนที่บ้านคุณไม่เป็นแล้วคุณอาจจะไม่เป็นด้วย
ใช่
หรือคนที่บ้านคุณเป็นแค่นี้คุณอาจจะไม่เป็นล้ำหน้าไปกว่าเขา
ถูกต้อง
นะครับมันเป็นไปได้ทุกวิถีทางเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยู่ในโลกยุคปัจจุบันนะครับการมีบุคลิกภาพที่ดี
อือฮึ
คือสิ่งสำคัญคือการเสริมสร้างความมั่นใจคุณจะมีโอกาสที่ดีอื่นๆอีกมากมายรอบตัวนะครับเพียงแค่คุณมีบุคลิกภาพที่ดีดังนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้ปัญหาหัวเถิกผมบางศีรษะล้านมาทำลายสิ่งเหล่านี้มาทำลายชีวิตที่ดีๆของคุณนะครับ
อือฮึ
เพียงเดินเข้ามาครับเข้ามาปรึกษากันได้ที่ BEQ Hair Center ครับกับคุณหมอดนัยนะครับแล้วคุณจะพบว่าคุณเนี่ยถึงเวลาแล้วหรือยังในการที่ต้องมาดูแลเกี่ยวกับปัญหาเส้นผมและหนังศีรษะหรือการปลูกผมนะครับ
ครับ
ก่อนจากกันไปนะครับอยากให้คุณหมอดนัยนะครับฝากถึงทุกๆคนหน่อยครับว่า ถ้าเราจะก้าวเดินเข้ามาเนี่ย
ครับ
เราเนี่ยจะต้องเตรียมรับมือหรือเตรียมตัวอะไรบ้างครับผม
ดูเหมือนแบบว่าออกศึกเลยเนาะ
ออกศึกมากเพราะต้องหลายๆคนต้องบอกว่ากังวลแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะหรือยังหรืออายหรือคือผู้ชายจะเป็นคนที่แบบอาย
<laughs> ครับ อือฮึ
หลายๆอย่างคิดเยอะ
ครับ
นะครับถ้ามันไม่ถึงเวลาแบบหัวมันร่วงจะหมดแล้วก็ฉันก็จะไม่เดินเข้ามาแต่ไม่อยากให้เป็นกรณีนั้นนะครับถามคุณหมอดีกว่าว่าเราจะเตรียมตัวยังไงสำหรับคุณผู้ชายน้องๆนะครับที่อายุยังน้อยๆหรือคุณพ่อคุณแม่
ครับ ครับผม
นะครับ
ทำหัวว่างๆมานะครับแล้วก็เตรียมรับกับเลคเชอร์ที่หมอจะสาธยายทุกอย่างให้เข้าใจนะครับในธรรมชาติของปัญหาว่ามันจะมีต้นเหตุมีการดำเนินไปอย่างไรรวมถึงการรักษาที่มีในปัจจุบันนั้นจะช่วยทำให้ปัญหานั้นดีขึ้นอย่างไรมีข้อดีและข้อจำกัดยังไงที่เราจะมาออกแบบการรักษาร่วมกันนั่นเองครับฉะนั้นเนี่ยจริงไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเยอะมาฟังหมอเลคเชอร์นะครับ
<laughs> ครับผมก็ฟังแล้วสบายใจแล้วก็ง่ายกันด้วยนะครับไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลยแค่คุณพร้อมเปิดรับหัวว่างๆโล่งๆมาครับแล้วก็เดินเข้ามาได้ที่ BEQ Hair Center นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราสองคนขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ติดตามนะครับใครอยากจะให้เราพูดถึงประเด็นไหนหรืออยากจะให้พวกเราคุยถึงเรื่องอะไรเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะ inbox เข้ามาได้นะครับวันนี้เราสองคนขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ